สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพามาดูอลังการงานสร้างของจริงอีกหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคีเปเช่นเดิมครับคีเปเช่นเดิมแหมอยู่กับ Tidso ต้องมีแต่คีเปช่วงนี้นะครับ แต่ที่ เปลี่ยนแปลงนะฮะที่เปลี่ยนแปลงจากตรงอื่นๆก็คือว่าตอนนี้ โอ้โหกำลังนี่นะผมกำลังจะพยายามจะ เดี๋ยวให้มันโฟกัสให้เห็นสักนิดนึงนะครับว่า มันติดดอก โอ้โหดูสิครับ มันติดดอกครับพี่น้องครับนี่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 เห็นไหม ติดดอกแบบนี้นะครับ แล้วไม่ใช่ดอกเดียวนะครับเยอะเลยนี่ฮะ ท่าน ผู้ชมจะเห็นกันง่ายๆตรงนี้ครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะนี่คือตุ่มดอกของคีเปนะฮะนี่ฮะนี่ฮะแบบนี้ฮะ นี่คือตุ่มดอกทั้งนั้นเลยนะครับ นู่นครับนู่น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 เห็นไหมฮะ ขึ้นไปนู่นนะฮะนู่นฮะ นู่นฮะเห็นไหมฮะ ที่สำคัญเลยฮะ โอ้โหต้นแค่นี้เองดูมือผมทีนี่ นี่รูดสบายๆเลยเห็นไหมนี่ อยู่ในกระถาง นี่เทียบกับกรงดักหนูเป็นไง เนี่ยครับ คีเปในกระถางเล็กๆ12 นิ้ว นะฮะอยู่ในกระถาง12 นิ้ว แต่ปรากฏว่าติดดอกแล้วนะฮะ รอลุ้นอย่างเดียวว่าจะติดผล หรือไม่นะฮะเพราะว่าเพิ่งติดปีนี้ปีแรกต้นนี้อายุน่าจะประมาณ5 ปี นะฮะต้นนี้อายุประมาณ5 ปีนะฮะติดแน่นอนติดดอกแน่นอนนะฮะแต่ผลยังไม่แน่ใจเพราะว่า กระถางเขาเล็กเองนิดเดียว12 นิ้วเองเนี่ย นะครับ ขณะเดียวกันท่านเห็นต้นเล็กๆติดดอกติดผลอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูต้นใหญ่ นี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่เลยนี่นี่นี่ได้เห็นของจริง เหตุที่ต้องใส่แบบนี้ไว้เนี่ยนะฮะเพราะว่ากระรอกกวนครับกระรอกมากวนมากเลย โอ้โหนู่น เป็นไงฮะ แค่กระจุกเดียวก็ล่อไปจะ30 ลูกแล้วมั้งอะนะฮะแล้วนี่อีกนะฮะเห็นไหมฮะ
ด้านหลังด้านหลังมันสวยมาก
เดี๋ยวนะฮะเนี่ยแล้วนี่โอ้โหพี่แดงนี่ใส่กรงไว้ขนาดนี้หมดเลยนะเนี่ย
โอ้นี่ก็ถ้ามันติดหมดนี่ก็น่าจะมี20 กว่าโลอ่ะ
นี่ฮะเดี๋ยว เราไปดูข้างหลังกันต่อ
ข้างหลังมีสองพวง
นี่เห็นไหมต้องใส่กรงไว้อ้าวแล้วอันนอกนี่ไม่ใส่เหรอ
เนาะ ยัง
นี่แล้วนี่นี่นี่เห็นไหม ติดแน่นอนฮะอันนี้ติดผลแน่นอนแล้วนู่นแล้วกำลังออกดอกอีกเห็นไหม
บานแล้วจะติดแล้ว
นี่เรื่องจริงเห็นไหมนี่ดอก นู่นฮะตุ่มตาดอกกำลังออกกันอีกเห็นไหม นี่
แต่บานบนยอดนู่น
นี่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 เอาชัดๆนี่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 เดี๋ยวผมแต้มโฟกัสให้ดูอีกทีมันหลุดโฟกัสนี่เห็นไหม นี่คือตุ่มตาดอกอีกโอ้โหพี่แดงชุดนี้ผมมองว่าอย่างน้อยต้องมีเป็น10กระจุกนะ
บาน
ต้นนี้นี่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 เริ่มออกอีกแล้วนี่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 เห็นชัดๆเลยเห็นไหมฮะ ติดลูกแล้วใหญ่ก็มีเล็กก็มีกำลังจะออกตุ่มตาดอกก็มีแล้วที่สำคัญ
นู่นเป็นสิวเต็มไปหมดเลย นู่นเห็นไหม
โอ้แล้วกำลังจะออกด้วยมันไม่ใช่ธรรมดานี่เดี๋ยวผมลองซูมดูซิว่ามันจะถึงไหมนะฮะกล้องเราค่อนข้างเล็กเนาะ นี่เห็นไหมฮะนั่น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 แหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ถ้าอันนี้จะยิ่งชัดใหญ่เลยจริงนี้
อันนี้เพิ่งติ
นั่น
ดดอกอีกหนึ่งกระจุกครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ติดดอกอีกหนึ่งกระจุก เห็นกันจะๆแบบนี้แหละนี่เห็นไหมให้ดูจริงๆว่าเนี่ยติดลูก ใหญ่แล้วด้วยนะฮะนี่เห็นไหม ซูมเอาก่อน นี่เห็นไหมฮะ เอาให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งแสงค่อนข้าง น้อยก็ไม่เป็นไรเอาให้เห็นละนี่เห็นแน่นอนแล้วเห็นไหมติดดอกนะครับ โอ้โหนี่มันหลายรุ่นมากนะพี่แดง
นี่พี่โจ จะชี้ให้ดู
ครับ
มันยืนตรงนี้เพิ่งจะเห็นมาแอบติดตรงนี้แล้วเนี่ย
ไหนดูเดี๋ยวลุงแดงชี้ให้ดูอีก
นี่ติดลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมปลายไม้เนี่ย
ไหน
ปลายไม้อะ
นั่นตามปลายไม้ไปเดี๋ยวลองซูมที่จะเห็นไหมนะฮะ ซูมได้สูงสุดแค่นี้
เนี่ย มันแอบติดบานเลยรอบนี้
อ๋อแสดงว่าที่เราไม่เห็น ใบมันยังปลกอยู่มันก็น่าจะมีอยู่นะ
มีมันน่าจะมีเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเริ่มว่า แปลงร่างเอาตัวผู้เป็นตัวเมีย
พูดง่ายๆว่าตอนนี้เรากำลังยืนงงอยู่ในดงคีเปอยู่นะฮะว่าทำไมมันติดกัน มากมายแล้วที่สำคัญคือมันติดหลายรุ่นมากเลย เอาแค่นี้นี่เห็นชัดๆเนี่ย นี่เห็นไหมลูกใหญ่ก็มีลูกเล็กก็มี ลูกขนาดกลางก็มีนะฮะดอกที่กำลังจะออกก็มีนี่แบบนี้แบบนี้เห็นไหม
งั้นไปนู่นอีกทีโน่น
เอาแงน
เบลเลอร์แล้ว
นู่นไงนู่นไงนู่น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 เห็นไหม นี่ ใส่กรงไว้อีกเหมือนเดิม โอ้โห ปีนี้อากาศด้วยอะไรด้วยมันเป็นอะไรที่แบบโอเคมากนะฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะอย่าว่าอะไรผมเลย ผมอยากให้ท่านปลูกเถอะคีเปะบ้านละ5 ต้น10 ต้นปลูกกันไปเถอะ เอาเถอะนะ ได้ของดีแน่นอน เชื่อผม นะครับ